ดีใจครับวันนี้ Prince Roy มาเยี่ยม ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ จากโครงการ
ต้องใช้ภาษาอังกฤษไหมฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังดำเนินโครงการ
เชิญครับ
Thailand Go Green อยู่ค่ะ
แล้วผู้บริหารบางจากได้มาเยี่ยมโรงเรียนบ้างหรือยังครับหรือยัง
ยังไม่เคยค่ะ
ยังค่ะ
ไม่เคยพอดีผู้บริหารบางจากนี่เรียนวปอรุ่นเดียวกัน
แต่ว่า
ตัว number one นะฮะ
เคยมาเปิดตัวโครงการ Thailand Go Green ที่โรงเรียนแล้วค่ะ
ครับ ครับ
ลักษณะของโครงการในปีนี้ค่ะ ก็จะเป็นการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์สู่ชุมชนค่ะ พวกเราก็ได้มีการทำกิจกรรมไปหลายอย่างแล้วนะคะ
อ่ะ
แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นที่พวกเราคิดว่าสำคัญ แล้วก็จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จได้ก็คือพวกเราอยากจะขอความอนุเคราะห์และก็ความร่วมมือจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ ครับ
เมื่อท่านได้มีโอกาสก็อยากจะขอให้ท่านช่วยเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ แล้วก็รับนโยบายของเราค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งพวกเราทราบดีนะคะว่าอาจจะเป็นการยากที่จะรับนโยบายและนำไปเผยแพร่ในทุกที่นะคะ แต่ก็อยากจะให้ท่านได้ แต่ก็อยากจะให้ค่อยๆเริ่มค่ะ
ค่อยๆเริ่มเมื่อมีโอกาสก็ได้ค่ะ ก็ในวันนี้พวกเราก็เล็งเห็นว่าผู้ที่มีอำนาจแล้วก็ในการจะนำนโยบายนี้ให้ขับเคลื่อนไปได้ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เราก็อยากจะทราบว่าทุกวันในตอนนี้ค่ะมีนโยบายเกี่ยวกับพลังงานทดแทนโดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ในจังหวัดเชียงใหม่บ้างไหมคะ
ครับ ที่จริงเราก็ทำอยู่หลายๆเรื่องหลายๆโอกาสนะฮะอย่างเช่นครั้งสุดท้ายที่เราจะประหยัดพลังงานเนี่ยคงเรียนถามจากท่านพลังงานจังหวัดนะ อย่างเนี่ยที่เขียนอยู่ในเอกสารเนี่ยเรื่อง ขี่จักรยานเรื่องอะไรทั้งหลายก็เป็นภาพที่พยายามช่วยกัน ทีนี้ที่ ลูกสาวลูกชายได้กล่าวขึ้นว่า เป็นเรื่องซึ่งทางภาครัฐควรจะ play in actively คือเพิ่มพูน การประชาสัมพันธ์เพิ่มพูนการปฏิบัติ ก็ถือว่าเป็นความปรารถนาดีจากโรงเรียน Prince Royal มีทางยังไงครับที่เราจะทำให้เรื่องนี้เป็น ภาพที่ชัดเจนขึ้นครับที่เราจะช่วยกัน
ครับ ก็
เรียนเชิญท่าน
ครับขอบคุณท่านผู้ว่าครับจริงๆแล้วเมื่อกี้ได้เรียนให้ทางคณะครูและทางนักเรียนน้องๆทราบว่าทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้สนับสนุนตัวงบประมาณโครงการต่างๆโดยผ่านทางสำนักงานพลังงานจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการเราทำกิจกรรมใน2รูปแบบใหญ่ๆคือการอนุรักษ์พลังงานการใช้พลังงานอย่างประหยัดมีประสิทธิภาพอีกแบบหนึ่งก็คือการใช้พลังงานทดแทน
คุณปุ้ย
ก็
พยายามทำกันอยู่นะฮะตอนนี้นะครับพยายามทำกัน ดีใจจังวันนี้เหมือนเป็นคณะรัฐมนตรีมาเลย <laughs> ดีจังเลยนะเหมือนท่านมามอบนโยบายให้เรา <laughs> น่ารักมาก นะชอบจริงๆเลยอย่างเงี้ย ชอบมากถูกอกถูกใจ เดี๋ยวจะเรียน ปรึกษาท่าน พลังงานจังหวัดนะฮะ
พวกเราก็หวังว่าจะได้ความอนุเคราะห์และก็ร่วมมือจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็แน่นอนอย่างน้อยที่สุดก็จะนำเอาบริบทนี้ พูดให้ท่าน ข้าราชการทุกภาคส่วนได้ทราบถึงเกียรติคุณของโรงเรียน Prince Royal ว่าไม่ได้เคยหยุดเลย กิจกรรมต่างๆท่านทำตลอดนะฮะ สมแล้วที่เป็นโรงเรียนที่ถือกำเนิดขึ้น โดยในหลวงรัชกาลที่ 6 ผมภูมิใจแทนท่านมาก
เราก็
เดี๋ยวจะทำดูซิว่าโมเดลของเชียงใหม่ควรจะออกมาในเชิงของความกระทัดรัด แล้วก็ปฏิบัติได้อย่างไร ก็ต้องขอบคุณแล้วก็จังหวัดก็จะทำเรื่องนี้ให้เป็นความชัดเจน และเดี๋ยวก็จะพูดในที่ประชุมประจำเดือนวันที่ 29 เดือนนี้ด้วย ว่า ลูกหลานจากโรงเรียน Prince Royal อุตส่าห์มีน้ำใจมาแวะเยี่ยม แล้วก็มาเยี่ยมในสิ่งซึ่งเป็นคุณูปการ จะเกิดประโยชน์กับบ้านเมืองไทย คือท่านไม่ได้มาเยี่ยมแบบ ไร้กรอบไร้ความคิดแต่ท่านมาในลักษณะซึ่งอยากจะให้บ้านเมือง มีการพัฒนาไปสู่ในทิศทางที่ เป็นความดีงาม ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ในห้องประชุม ประจำเดือนได้ทราบ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ พูดคุยกับท่านผู้ว่าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็รับฟังนโยบายของทางเชียงใหม่เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่านะคะทางจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการตระหนักถึงการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เหมือนกันค่ะสังเกตได้จากข้างหลังของเรานะคะ ก็มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ แสงแดดสุดยอดพลังงานแห่งอนาคต
น้องทุกคนนะคะ วันนี้ที่มาจากโครงการ Thailand Go Green ค่ะ จากโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยนะคะ วันนี้พวกพี่ๆนะคะ มาเพื่อที่จะมาเชิญชวนน้องๆทุกคนเนาะมาช่วยกันรณรงค์หันมาใช้พลังงานทดแทนกันนะคะ
ค่ะทุกวันนี้นะคะเราก็มีพลังงานมากมายหลายรูปแบบเกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าที่ทุกท่านที่อยู่ที่นี่อาจจะยังไม่รู้ตัวนะคะ ว่าตัวเองได้ใช้พลังงานเหล่านั้นไปมากมายขนาดไหนแล้ว แล้วก็รู้ไหมคะว่ามันกำลังจะหมดลงไปแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเรามีพลังงานทดแทน พลังงานนั้นก็คือพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ
เราจะเข้าถึงเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์นี้นะคะ เราจะมีเพลงเพราะๆมาให้ทุกคนได้ฟังกัน เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนร้องได้เนาะ ใครที่ร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คิดว่า
รักมันคือความผูกพัน ลองได้นะจะมาลองหน่อยนะคะ คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่านวันและเวลา
โอเคค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะพวกเราจะมานำความรู้เกี่ยวกับว่าเราจะนำพลังงานแสงอาทิตย์นี้สามารถไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรเนาะแล้วก็สิ่งของที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเตาสุริยะ เราจะมาดูกันว่าเตาสุริยะมันคืออะไร ไปฟังพี่เขากันเลยดีกว่า
ค่ะ น้องๆเห็นเตานี้มันคือเตาสุริยะนะคะสำหรับเตานี้นะคะมันจะมีวิธีการทำที่ง่ายเลยนะคะน้องเพียงแค่ในบ้านของน้องๆเนี่ยมีอุปกรณ์เพียง3ชิ้นนะคะ
บริษัทคนไทยมีโรงกลั่นทันสมัยเทียบเท่าทุกที่ วิสัยทัศน์ใหม่ๆดีๆที่จะบอกนี้เราควรจดจำ ประโยคนี้ท่องให้ขึ้นใจ เป็นหลักเอาไว้ในใจทุกครั้ง เพราะว่านี่คือแนวทางที่บางจากวางให้เราทุกคน
มากเลยใช่ไหมที่เราจะนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ถนอมอาหารหรือว่าอุ่นอาหารของเราได้ด้วย อันนี้เป็นแบบที่แสงแดดมันลงมาตรงๆใช่ไหมคะ แล้วเราจะไปดูกันว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสามารถเปลี่ยนรูปพลังงานเป็นอะไรได้บ้าง ตั้งใจฟังนะ เดี๋ยวพี่จะมีคำถามมาถามด้วย
ค่ะนี่ก็คือแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ในปัจจุบันของเราเนี่ยแผงโซลาร์เซลล์นับว่ามีความสำคัญแล้วก็มีประโยชน์ต่อเราแล้วก็คนทั้งโลกเลยนะคะเพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถเปลี่ยนจากพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานอะไรใครรู้บ้าง เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าทำให้เราสามารถนำมาใช้กันได้ในทุกๆวันนี้นะคะ และหลักการทำงานง่ายๆของมันก็คือพวกน้องๆเนี่ยนำแผงโซลาร์เซลล์ไปตั้งไว้ในบริเวณที่มีแดดนะคะ และเมื่อแสงแดดตกกระทบมาที่แผงโซลาร์เซลล์มันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าทำให้น้องๆสามารถนำไฟฟ้าที่ได้เนี่ยนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่าย ๆเลยค่ะ
คำถามแรกนะพี่จะถามว่า สิ่งที่อยู่ข้างพี่ต่อไปนี้เขาเรียกว่าอะไรกันครับ ใครอยากได้ก็ ขึ้นมาบนเวทีเลยครับ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ว้าว โอ้มีลูกโป่งนะครับ โอ้ระวังหน่อยนะครับเดี๋ยว เวทีสุดนะครับ สวัสดีครับชื่อน้องอะไรครับ
ออมสินค่ะ
ออมสินนะครับโอ้ยออมสินนะครับ สิ่งที่อยู่หน้าพี่ตอนนี้เขาเรียกว่า อะไรครับ โซลาร์เซลล์นะครับถูกต้องนะครับรับไปเลยครับของรางวัลครับ
ร่วมสร้างสรรค์ธุรกิจพลังงานอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ถามต่อไปนะครับ จะถามเกี่ยว
ร่วมสร้างสรรค์ธุรกิจพลังงานอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน